แต้วอวดหุ่นแซ่บกับบิกินี่สีสุดจี๊ด เรียกได้ว่าช่วงนี้กระแสฮอตกำลังมาแรงฉุดไม่อยู่เลยจริงๆสำหรับนางเอกสาวสวยอย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์ที่ช่วงนี้นอกจากงานจะล้นมือแล้วไม่ว่าจะทั้งการรำการแสดงการเต้นและบทบาทอื่นๆอีกมากมายเป็นสาวสวยที่มากความสามารถเลยทีเดียวก็ไม่พ้นเรื่องหวานๆกับหวานใจอย่างไฮโซณัยอีกด้วยที่ช่วงนี้ข่าวของทั้งคู่นั้นเป็นที่น่าจับตาดูกันอย่างมากพอช่วงนี้ทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเรียกได้ว่าตัวติดกันตลอดเลยก็ว่าได้ล่าสุดสาวแต้วได้มีกระแสฮอตแจกภาพให้แฟนๆได้กรี๊ดกันอีกแล้วกับภาพเซตเที่ยวทะเลโดยงานนี้บอกเลยว่าสาวแต้วลงทุนใส่บิกินี่เองเลยจ้าบอกเลยว่างานนี้ใครๆต่างก็บอกว่าคุณแม่ได้เตรียมไม้เรียวไว้รอแต้วแล้วจ้า